วันนี้ก็มาสอนโหลดเพลงโดยไม่ต้องใช้ โฟร์ shared นะคะ ก็นี่ โฟร์ shared นี่เราไม่ต้องใช้นะ ก็จะใช้เป็น Google Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้ถ้ารุ่นอื่นนะคะ ก็กดเข้าไป ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว เขียนคำว่า YouTube เข้าไปเลยค่ะ ช้าหน่อยนะคะ พอดีโทรศัพท์มันกาก ก็รอสักครู่ค่ะ ให้มันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ห้ามห้ามเข้าใน YouTube ที่เป็นแบบว่าที่ใช้ปกติอะค่ะ ก็เข้าใน Google Chrome เอา ส่วนอันนี้เขียนว่า YouTube to เอ็ม พี สาม Converter นะคะ Converter นี่อันนี้ กดเข้าไปเลยพอเป็นหน้านี้ก็กดมาหน้าเดิม สมมติเอาเพลง สมมติเอาเพลงการเดินทางนะคะ ก็พิมพ์ชื่อเพลงไปนะคะ แล้วก็กดเข้าเพลงของมัน ถ้าทำเร็วไปก็ขออภัยพอดีแบบรีบ กดคลิกลิงก์ข้างบนตรงช่องนี้นะคะ ช่องนี้เลย กดค้างค่ะ ก๊อปลิงก์นะคะ ก๊อปมาแล้วก็ก็มาวางในช่องนี้นะคะ แต่ว่าต้องลบที่มันให้มาออกให้หมดนะคะ แล้วก็กดค้างไว้กดวาง convert วิดีโอเลยนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้ พอดาวน์โหลดเสร็จ ถ้าเป็นของพวก Samsung ก็จะเข้าในดาวน์โหลดนะคะ เข้าตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ สมมติกดในนี้ก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดตัวนี้ก็ได้หรือตัวไหนก็ได้ แล้วกดเพียงครั้งเดียว มันก็จะขึ้นโหลดให้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ